สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนเข้าสู่วรินทรchannel ครับ บรรยากาศตอนแรกนะครับ นี่ก็มาพามาชมครับ พามาชมแพะตอนแรกครับ โอ้หนาวได้3 มื้อแล้วครับ หนาวบ่นอครับทางบ้านท่านผู้ชม ครับมาชมความเปลี่ยนแปลงครับ ตอนนี้ก็มี16ตัวนะครับ16ตัวเริ่มจาก2ตัวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหน้าตาขึ้นมาแล้วครับ นี่ก็3 เดือนครับนี่ เจ้าเข้า นี่ก็เจ้ามารวย ยังบ่ทันทำงานเลยครับเจ้ามารวย น้อยๆนี่ก็มีแต่ลูกเจ้าพันธุ์ทั้งนั้นนะครับนี่ น้อยๆที่อยู่นี่ลูกเจ้าพันธุ์ไปเลยครับ ตอนนี้เจ้าพันธุ์ก็ไปเป็นเคยเขมรเรียบร้อยแล้วไปได้โดนแล้ว ก็ทิ้งแต่น้อยๆนี่ไว้ครับนี่ นี่ของเล่นเพิ่นครับนี่ เข่งหน่อยเดียวแย่งกันขึ้น ตอนนี้เพิ่นกำลัง กิน กำลังพากันไปกินกระถินน้อยๆกำลังหัดกินกระถิน นี่ครับตัวนี้ก็งามนะครับลูกเจ้าพันธุ์ แต่หัวโล้นเพิ่นนี่ อย่ากัดกันเด้อหัว แยกมุมกับมุมไปมุมมัน เฒ่าทารกกินนม3 เดือน ตัวผู้ทั้งคู่ครับคู่นี้ นี่ก็เป็นแม่ของเจ้าพันธุ์ครับ ช่วงนี้ก็เงียบหายไปแล้วครับ บ่ค่อยมีเวลาครับ เอ๊ะ มากัดกล่องเลียกล่องอยู่นี่แหละ สำหรับผู้ติดตามใหม่ก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้วรินทรchannelด้วยครับ คลิปอาจสิบ่มีหยังครับ ก็ถ่ายกันไปแบบเรียวๆเล่นๆไปจั่งซี้เนาะครับ ปัญหาแพะที่คอกก็บ่เจออิหยังเด้อครับ ที่เจอหนักก็มีแต่ขี้ไหลแหละครับ มีแต่ขี้เหลวขี้นั่น แต่ก็ให้กินกล้วยดิบก็เซาครับ ท้องอืดท้องหยังบ่เคยเจอครับบ่มีตายครับยังบ่มีตายเลยครับตั้งแต่เลี้ยงมา อันนี้ผมก็บ่ได้เผาซุมื้อนะครับอันนี้มื้อนี้ก็เผากฐิน เผากฐินก็เลยกวาดขี้กวาดนี้มันใส่ครับ ก็สิเผาแต่ยามกฐินหลายๆก็เผาเทื่อนึง บ่ได้เผาซุมื้อนะครับ มันบ่ดีต่อแพะแล้วก็บ่ดีกับบ้านรอบข้างเนาะครับ นี่ก็5 เดือนนะครับนี่ตัวนี้5 เดือนเข้า6 เดือน แต่ลูกเจ้าพันธุ์ให้ลูกขาใหญ่ทั้งนั้นนะครับลูกเจ้าพันธุ์ แต่บ่มีเขาครับ ให้ลูกมีเขาอยู่2 ตัวครับที่เหลือบ่มีเขาเลย มันเบิดครับลูกเพิ่นนะ พามาชมเก้าอี้ดนตรีแพะครับ นี่แหละเขามาเป็นจังซี่แหละครับ นี่มาหาเล่นเก้าอี้นี่มานี่มา พุ่นนะเห็นว่าอีฝรั่งขึ้นมานั่งแล้วพุ่นนะ ฝรั่งมันคล้องแล้วพุ่นนะ ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้วรินทรchannel ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ